นี่เป็นบรรยากาศ ร้านเก่าที่เคยเป็น Bank Bar มาก่อนนะครับ กลายเป็นเทคเคนซัม ธนาคารบาร์ รู้สึกว่าจะเปลี่ยนไปสองสามรอบแล้วนะฮะ ตอนนี้กลายเป็นว่าเป็นเป็นดีเจเปิดอยู่ข้างบน ไม่รู้ว่ากลางคืนเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวแวะมาดูอีกทีนะครับ นี่ร้านแมงโก้ นี่ก็ร้านแดงก๋วยจั๊บญวน หรือเฝอนี่เอง มีสตอรี่ เท่าที่มาดูนะครับก็คืออาหารแถบนี้เนี่ยราคาแพงขึ้นเยอะเลยอ่ะ นี่ร้านเปิดใหม่ทั้งนั้นเลยไม่เหลือภาพเก่าๆความเป็นร้านคลาสสิก ในสมัยก่อนเลยนะอันนี้อย่างว่าความเจริญเข้ามามันก็เปลี่ยนไป เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเรื่อยๆจะเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามอีกทีครับ